รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ กราบถวายความเคารพท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ขอความ พาสุขความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมี แด่ญาติโยมสาธุชน คนใจบุญทุกคนทุกท่าน วันนี้รายการ อยู่เย็นเป็นสุข ได้มา พบกับญาติโยม ในยามเช้า ของวันใหม่ นี้ก็มีธรรมะ มาฝาก ญาติโยม ในนาม ของรายการอยู่เย็นเป็นสุข ได้ นิมนต์อาตมาภาพได้ออกรายการ อาตมาก็ อยู่วัดนครอินทร์ จังหวัดนนทบุรี มีชื่อนามว่าพระครูวินัยธรเจริญ ทนฺตจิตฺโต ก็เป็น บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย แล้วก็รายการนี้ก็เป็นหนึ่งในรายการที่ เกิดขึ้นจากการ ผลิตของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นรายการดีนะเป็นรายการที่ ให้ธรรมะญาติโยมในยามเช้า เพื่อที่จะ ให้ญาติโยม นำเอาหลักธรรมคำสอน ในทางพุทธศาสนาเนี่ยไป ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยถ้ามันลึกมากเกินไป บางทีก็เข้าใจยาก ปกติแล้วอาตมาพระครูวินัยธรเจริญ ทนฺตจิตฺโตเนี่ย ก็ จะแสดงธรรม บางครั้งก็ ในเรื่องของกรรมฐานนะส่วนใหญ่ พอ ให้เราพูดในลักษณะอย่างนี้ก็อาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งนะโยมนะ แต่ก็ มีความตั้งใจนะก็จะอยากจะให้กำลังใจญาติโยม ในปัจจุบันนี้ก็มี เหตุการณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแพร่ระบาดของโรคโควิดก็ดี การ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ดี อย่างที่วัดนครอินทร์เองนี่ก็ น้ำท่วมเกือบทุกปี เกือบทุกปี ที่ ที่วัดในช่วงเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็จะมีน้ำหลากน้ำ ท่วม เป็นประจำเนี่ย ตั้งแต่ปีห้าสี่นี้ก็โอ้นะลำบาก ก็พี่น้องประชาชนทุกท่านก็คงจะทราบดี ในปีนี้ก็น้ำก็มาเยอะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย น้ำก็มาเยอะ ที่วัดนี่ก็ได้รับ การ อนุเคราะห์จากทางเทศบาลนครนนทบุรี ได้เข้ามาดูแล นำกระสอบทราย เข้ามากั้น ทำเป็นทางน้ำ ทำให้น้ำไม่ไหลเข้ามาท่วมศาลาวัด แล้วก็ทางกองทัพไทย ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแล แล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ทางส่วนของ รัฐบาลของเราก็ดีแล้วก็ทาง ห้างร้าน แล้วก็ทางญาติโยมพี่น้องประชาชนก็นำถุงยางชีพมาแจกเป็นประจำนะก็แจกให้กับญาติโยมพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม นะ อันนี้แหละคือ เราเปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ นะ เขาบอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ เนี่ย คือ เหมือนกับว่า เวลาที่เราเจอภัย อันเกิดขึ้นจากน้ำเนี่ย เราก็มีน้ำใจต่อกัน รู้จักในการช่วยเหลือเกื้อกูลในการสงเคราะห์ช่วยเหลือกัน บางท่านมีกำลังมากก็ช่วยผู้มีกำลังน้อย น้ำท่วมนี่ ลำบากมาก บางทีเรื่องการอยู่การกิน เรื่อง ปัจจัยสี่นั่นแหละอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ อันนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือกัน ในยามทุกข์ยากอย่างนี้เราก็ไม่ทิ้งกัน อันนี้คือน้ำใจ เวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นน้ำใจกัน ว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน บางทีก็อาจจะเข้าไปช่วยเหลือ ไม่ทั่วถึง หรือ บางทีก็อาจจะ มีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆเช่นการเดินทางเข้าไป ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนบางทีก็ อยู่ลึกเข้าไป ใน ที่อยู่ที่แออัดบ้าง บางทีก็ การลำเลียง อุปกรณ์เครื่องใช้ เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆก็ค่อนข้างลำบาก ก็ทาง ส่วนของภาครัฐก็ทำดีที่สุดนะก็ พยายามที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงกัน ก็ ทุกภาคส่วนก็เป็นห่วง ก็ ช่วยกัน มีน้ำใจต่อกันเป็น คุณธรรมของ ความดีงาม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอปัญหาอย่างนี้ สิ่งสำคัญนั้นก็คือความอดทน อดกลั้น นะแล้วก็การให้อภัย นะการให้อภัยนี่ก็ถือว่าเป็นทานอย่างหนึ่งนะ เออในเรื่องของการ ให้ทานเนี่ย ทานนี่ก็เราจะช่วยเหลือด้วยการให้สิ่งของ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องบริโภคอุปโภค เรื่องปัจจัยสี่ ที่เป็นเกี่ยวกับวัตถุเนี่ย เขาเรียกว่าอามิสทาน การรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในยามทุกข์ยากในในยามลำบากขาดแคลน เราก็ช่วยกัน แล้วก็ การให้ธรรมะเรียกว่าธรรมทาน การให้ธรรมะให้กำลังใจกัน บางทีถ้าเราพูด ไม่ถูกการไม่ถูกเวลาเนี่ยบางทีก็ เราเจตนาดีแต่ก็บางครั้งเนี่ยมันก็พูดออกไปแล้วผู้ฟังไม่เข้าใจเนี่ยก็ หาว่าเรา พูดดูหมิ่นหรือพูดผิด เขาเรียกว่า ต้องดูการด้วยดูโอกาสดูเวลา อันเหมาะสม บางทีตั้งใจที่จะปลอบใจกลายเป็นการ ไปซ้ำเติมอย่างเงี้ยนะ ดังนั้น ธรรมะที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ อภัยทาน อภัยทาน คือบางครั้งนี่ไม่มีใครที่จะทำให้ถูกใจเราทุกคนในโลกนี้นะ มนุษย์เราเกิดมาเนี่ยมันพร่องอยู่เป็นนิดนะในโลกในวัฏฏะสงสารเนี่ย นะ ครูบาอาจารย์ท่านสอนเสมอว่า ถ้าเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันพร่องอยู่เป็นนิดโลกเนี่ยมันจะต้องเสื่อมไปเสื่อมสิ้นไป แม้กระทั่งธรรมที่มันคู่กับโลกเนี่ย เราก็อย่าปล่อยปละละเลยเด็ดขาดนำไปพิจารณา ทุกครั้งเวลาเกิดปัญหาในชีวิตนะ มีลาภมันก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขก็มีทุกข์ อ่านี่คือธรรมที่คู่กับโลกก็เรียกว่าโลกธรรม ดังนั้น ถ้ามันมี ธรรมในลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาในจิตในใจแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถวางใจได้ เผื่อใจได้ บางที อะไรก็ตามถ้าเราอยากได้มาก บางครั้งมันไม่ได้ดังที่เราต้องการเนี่ยมันก็เป็นทุกข์นะนะ เขาเรียกว่า ความอยาก ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสพวกนี้ บางทีเราก็อยากให้คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นทำ อย่างนี้ ดีอย่างนี้ไม่ดีบางทีเราเที่ยวไปสรุปผู้อื่น ไปคิดเองเออเอง เพราะอะไรเพราะเราเอาตัวเราไปตัดสิน ตัวเราไปตัดสินแล้วก็ คนอื่นก็ถ้าทำถูกใจเราก็ว่าดีถ้าทำไม่ถูกใจเราก็ว่าไม่ดี อันนี้คือลักษณะของการที่ว่าเราคิดเองเออเองแล้วก็สรุปเอง บางครั้งนี่ก็ทำให้เรานี่เป็นทุกข์ไง แล้วคนที่ได้รับ ผลกระทบ หรือที่ถูกพาดพาดพิงเนี่ยก็ก็ต้องเผื่อใจโลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ แต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลย คือน้ำใจ บางครั้งเราทำดีพยายามให้การช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งเราก็โดนตำหนิบ้างโดนว่าบ้าง เราต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นะ เราต้องรักษาน้ำใจรักษาความดีให้เสมอต้นเสมอปลายไม่ย่อท้อ ต่อความยากความลำบากเพราะเราตั้งเจตนาที่ดีแล้ว สิ่งสำคัญนั้นก็คือน้ำใจ นะอะไรก็สู้น้ำใจไม่ได้ นะพี่น้อง ก็ต้องมีน้ำใจต่อกัน ไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวของเราแต่ว่าต้องกระจายไปถึงชุมชนสังคมประเทศชาติ จะต้องมีน้ำใจต่อกันเห็นอกเห็นใจกัน นะแล้วก็ เวลาที่เรา จะพูดอะไรเราก็ไตร่ตรองคิดให้ดี ต้องดูการดูเวลาดูความเหมาะสมนะ นั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเองนั่นแหละที่จะจัด ระเบียบ ในการที่เราจะใช้ชีวิตยังไง คือสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรู นะอย่าง ในทางพุทธศาสนาของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทาง มหาเถรสมาคมก็ดี หรือว่าทางคณะสงฆ์ ท่านก็ ให้แต่ละวัดเนี่ย ได้ ช่วยเหลือญาติโยมพี่น้องประชาชน ในช่วงสถานการณ์โควิดก็ดีในช่วงสถานการณ์ น้ำท่วมก็ดี วัดไหนที่มีกำลัง มีญาติโยม ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมรวบรวม กำลัง บางส่วนที่เราทำได้ก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนความลำบาก ก็พระก็เป็นผู้นำเลยนะยามที่ สังคมเดือดร้อนยามที่ประเทศเดือดร้อนเนี่ย ก็ ต้องอาศัยพระนั่นแหละ พระเป็นเหมือน พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย <laughs> นะ ก็คือ เวลาที่มีปัญหาอะไรต่างๆก็ หวังว่าพระนี่ จะเป็นที่พึ่ง เป็น ที่ สร้างขวัญกำลังใจได้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ ใน เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย พระก็ถือว่าเป็นผู้นำ ดังนั้นเนี่ย ในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย ถ้าวัดวาอารามพระศาสนา ได้เข้ามาช่วยเนี่ยก็ ทำให้ ญาติโยมนี้สบายใจหรืออุ่นใจมากขึ้นดังนั้นทางคณะสงฆ์ อย่างสมเด็จพระสังฆราชของของเราเนี่ยท่านก็ มีเมตตา นะ ให้แต่ละวัดเนี่ยได้ตั้งโรงทานบ้างได้ช่วยเหลือญาติโยมพี่น้องประชาชนบ้าง แม้แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองพระองค์ก็ทรง เป็นห่วงญาติโยมพี่น้องประชาชน ปัจจุบันนี้ท่านก็ได้เมตตาต่อคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก ท่านได้ ประกอบ อาหารเนาะ แล้วก็ได้นำไปถวาย พระองค์ได้ประกอบอาหารด้วยพระองค์เอง ปรุงอาหารด้วยพระองค์เองแล้วก็นำไปถวาย พระภิกษุสงฆ์ในเขตกรุงเทพปริมณฑลทุกวัดนะ พระองค์ก็ได้เป็นห่วงพี่น้องประชาชน และก็คณะสงฆ์ที่ทำงานเพื่อสังคม เพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์ นะอันนี้ก็ เราก็ต้องช่วยกันนะทุก ภาคส่วนนะทั้ง รัฐและก็เอกชน ทั้งพี่น้องประชาชน ก็ต้องช่วยกันในยามทุกข์ยากอย่างนี้เราจะไปปัดภาระให้ คนใดคนหนึ่งจะไปให้พระเวลาที่สังคมเนี่ย เดือดร้อนเวลาสังคม เกิดปัญหาเนี่ยเราจะไปปัดภาระให้พระอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะไปปัดปัญหาให้ภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้ไปปัดปัญหาให้คนนู้นคนนี้รับผิดชอบก็ไม่ได้ เพราะเราอยู่ในสังคมด้วยกันเนี่ยเราก็ต้อง รับ ภาระธุระอันนี้ ไปด้วยกัน ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันจะไปปัดภาระให้กันไม่ได้เพราะเราก็คือส่วนหนึ่งของสังคม นะเวลาที่เกิดผลประโยชน์มาเราก็เรียกร้อง สิทธิเหมือนกันนะเวลาที่มัน เกิดความทุกข์ยากความลำบาก เราทำไมไม่ รับผิดชอบร่วมกัน ทำไมต้องไปปัดภาระให้คนนู้นคนนี้มารับ อันนี้ก็ เป็นเครื่องสะกิดใจญาติโยมทั้งหลายว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราต้องคิดถึงใจเขาใจเราเนี่ยนะสุขเกียรติทุกข์อย่างไรคนอื่นก็ฉะนั้นเหมือนกัน คุณธรรมเรื่องเหล่านี้เนี่ย เราต้องนำมาคิดนำมาพิจารณา อยู่เนืองๆนะเมื่อนั้นเราก็จะทำให้ สังคมนี่มีความสุขนะกลายเป็นสังคมที่มีน้ำใจต่อกัน ต่อให้มี การแพร่ระบาดของโรคโควิดก็ตาม ต่อให้น้ำท่วมก็ตามแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายลงมา ถ้าเรามีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค ปัญหาต่างๆไปได้ ด้วยความ ผาสุก นะ ฉะนั้นนี่ ขอฝากญาติโยม ที่กำลังประสบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิดก็ดีหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจาก ภัยคือน้ำท่วมนี่ก็ดี นะสิ่งสำคัญนั้นก็คือน้ำใจ เปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำใจ นะ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ นะให้จำคำนี้ไว้นะแล้วเราก็จะสามารถ บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้ เอาละญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้รายการ อยู่เย็นเป็นสุข ในเช้าวันนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะก็ ในนามของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งนำโดย ท่าน พระเทพวชิระเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ และก็คณะทีมงาน อยู่เย็นเป็นสุข รายการธรรมะดีๆที่ฝากเนื้อหาสาระ ธรรมะเป็นเครื่องสะกิดใจแก่ญาติโยมใน เช้า ของวันใหม่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ญาติโยมที่ได้รับฟังก็คงจะ ได้ รับเนื้อหาสาระไม่มากก็น้อยนะสิ่งใดที่ อาตมาภาพผู้บรรยาย อาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยสิ่งใดที่เป็นบุญ และก็เป็นประโยชน์ก็ขอ ให้ทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญนั้นนะก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ จงเป็น ตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลไปด้วย อายุวรรณะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซ ก็ขอให้ความมุ่งมา่ความปรารถนาของท่านนั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนหมายตั้งใจ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ผู้เป็นที่อยู่ที่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่างถูกต้อง ที่
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ก่อนทำขณะทำเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เราต้อง มีความ สุข นะ เราต้องเผื่อใจที่ พระอาจารย์ว่าหรือที่ได้กล่าวไป คือเราต้องเผื่อใจไว้เสมอ ต้องเอาโลกธรรมเนี่ย